สวัสดีค่ะ ฮัลโหล 大家好 今日嚟炒粉絲炒咖喱，炒咖喱粉，鴨炒粉絲咖喱粉。วันนี้จะมาผัดผงกะหรี่เป็ดนะคะ เป็ด อันนี้เป็นเนื้อเป็ดที่ไม่มีกระดูกนะคะ เป็นเนื้อเป็ดแล้วก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ นี่ก็อาบหยกอ่ะ切切細嚿啲啊，切細細嚿啊，要嚟炒粉絲咖喱粉อ่า อันนี้เป็นเนื้อเป็ดนะคะ เนื้อเป็ดที่สุกแล้วนะคะ เราซื้อเป็ดย่างมา อ่า เอากระดูกออก เอาแต่เนื้อมันแล้วก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ไข่ไก่สองฟอง เหลืองจะตาน มีอ่าวุ้นเส้น วุ้นเส้นที่เราแช่น้ำไว้แล้วก็ วุ้นเส้นที่เราแช่น้ำไว้แล้วก็สะเด็ดน้ำแล้วนะคะนี่ก็ฟันซี่อ่ะจำเจ้าสวยกันล่ะ เรามาดูเครื่องต่างๆ แล้วก็จะมีหอมแดงซอย พริกหวานสีเหลืองกับสีเขียว แล้วก็มีต้นหอมซอยแล้วอ่าขึ้นช่ายซอย ถั่วงอก 有乾蔥啦，有燈籠椒啦，黃色、綠色，有蔥啦，落少少蔥啊，仲有啲芹菜、芽菜，OK，我哋整啦，就唔少得咖喱粉。ก้อนนี้ก็จะใส่ผงกะหรี่นะคะ จะผัดใส่ผงกะหรี่จ้า สูตรง่ายๆนะคะ มาดูกันเลยจ้า มาค่ะ เรามาทำกันเลย ใส่น้ำมันเข้าไป ฟองที่ยาวเลย น้ำมันประมาณนี้ ใส่น้ำมันเข้าไปใส่ เดี๋ยวตักน้ำมันออกก่อน เดี๋ยวแล้วน้ำมันเราเติมทีหลังได้นะคะ น้ำมันก็จะเยอะไป น้ำมันก็จะเยอะไปก็ตักน้ำมันออกก่อนนะคะ โอเค ใส่หอมแดงซอยเข้าไปก่อน หล่อที่ก้อนช่วงเลยชิ้น หอมแดงซอยเข้าไปก่อนนะคะ ผัดหอมแดงซอยก่อน เท้าก้อนทรงสิ้น ผัดพอให้หอมก็ใส่ไข่ลงไปนะคะ ไข่ไก่สองฟองที่เราเตรียมมานะใส่ลงไปจ้า ฟองที่ใกล้ตาลเลย แล้วก็ยียีนะคะ ยีไข่จ้า จากนั้นก็ใส่เป็ดลงไปใส่เนื้อเป็ดลงไปผัดนะคะ ฟองที่อาบเหรอเฮ้ย เช้าเช้าเลย ใส่เนื้อเป็ดลงไปผัด เนื้อเป็ดนี่สุกแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะใส่ วุ้นเส้นลงไป ตามด้วยพริกไทยอูจิ้ฝันหล่อฝันซี่เลยหล่ออูจิ้ฝันหล่อเลย ใส่ผงกะหรี่ลงไปนะคะผงกะหรี่ ฟองที่กาเล่ฝันเลย ใส่ผงกะหรี่เข้าไปพอประมาณ ประมาณนี้นะคะ ตามด้วยซอสหอยนางรมโหยาวสิวตะละ ใส่ไปหนึ่งช้อน ใส่น้ำตาล น้ำตาลหนึ่งช้อนนะคะ ซีอิ๊วนิดหน่อย ใส่น้ำมันงาซีอิ๊วโหยาว ใส่ผักทุกอย่างลงไปนะคะเราจะมาผัดเลยนะคะ ผัดไปเลยนะคะ พรมน้ำไปนิดนึง พรมน้ำไปนิดนึงฟองซิวๆสอยเลยสัมก็ที่ซิวๆสอยเลย ซิวๆสอยเลยโอเค พรมน้ำไปนิดนึงนะคะ พรมน้ำไปนิดหน่อย จะได้ไม่แห้งจนเกินไปนะคะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วจ้า เสร็จแล้วจ้ะแค่นี้นะคะ ง่ายๆนะคะ โอเคเรียบร้อยใส่จานได้เลยจ้าง่ายๆนะคะ ใส่จานได้เลยค่ะ เป็ด ผัดผงกะหรี่วุ้นเส้น เป็ดผัดผงกะหรี่วุ้นเส้นง่ายๆจ้า วันนี้นำเสนอเมนูง่ายๆนะคะ นำเสนอเมนูง่ายๆจ้า ก็แบบหูการต้านนะก็แบบนะ ที่ส่งหูการต้าน ง่ายๆนะคะ โอเค เสร็จสับเรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมรับประทานแล้วนะคะ โหการต้านนะต้อใจตายกาสไตขอบคุณมากๆที่รับชมนะคะ